นะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้าง LazReport สร้าง report ด้วย lazarus โดยใช้ LazReport นะครับ L A Z R E P O R T นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์เดิมนะครับ เดี๋ยวเราเราจะปิดไปก่อนนะครับ เดินไปที่โปรเจกต์ Close Project นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะสร้างโปรเจกต์ใหม่หรือเปิดโปรเจกต์นะครับ ก็คือเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ เลือกเป็นแอปพลิเคชันกดโอเคอ่าได้หน้าจอมาแล้ว ต่อมา เราก็สร้าง เนื่องจากว่า report ของเราจะทำการดึงจากฐานข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ร่วมกับ Kiosk Access นะครับ โดยการสร้าง Z Connection นะครับ Z Connection ขึ้นมาก่อนนะครับ จะเชื่อมกับ Database นะครับ ก็เลือก Protocol อ่ะ Protocol เลือกเป็น ในที่นี้เป็น SQLite สาม นะครับ SQLite สาม Database เลือกเป็นเอ่อมีอันเดิมอยู่แล้ว ตรงนี้จะไม่ขอจะไม่พูดนะครับ ตัวสร้าง Database ครับ ใช้ตัวเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับพอคลิกไปที่ Open ได้ Database แล้วเสร็จแล้วก็กด Connected เป็น True อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าเชื่อมได้สมบูรณ์นะครับ ต่อมาการ Query อ่า Query แล้วก็จะ Query เองหรือให้เครื่อง query ให้นะครับ อันนี้ดูการ Query เองแล้วกันนะครับก็เลือก Control Query มาวางชื่อว่า Z Query หนึ่ง เลือก Connection ไปเชื่อมกับ Z Connection หนึ่งแค่นี้เสร็จแล้วก็เลือก Active Active ขึ้นมาเป็น True มันบอกว่าไม่มีคำสั่ง แล้วก็ไปใส่คำสั่งที่ เอส คิว แอล ก็ใช้พิมพ์แฮช เอส คิว แอล ธรรมดาครับ โดยกำหนดเป็น select star from ตารางอะไรดี member ละกดโอเคเราเชื่อมมาทีครับ active เป็น true อ่าเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอา control เอาสร้างปุ่มมาก่อนก็จะไปโชว์ปุ่มอ่าหนึ่งปุ่มแสดงรายงานตั้งแคปชั่นเป็นแสดงแสดงแสดงข้อมูลสมาชิกนี่ ก็คือคลิกปุ่มนี้ปุ๊บจะแสดงรายงานทันที แล้วก็เอา control ของรายงานมาวาง อ่าก็จะเลือก อะไรบ้าง dataset เลือก dataset dataset นี้จะเป็นตัวไปเชื่อมกับ อืม query เลือก dataset เป็น query เพื่อไปเชื่อมกับ query หนึ่งเมื่อกี้ที่เราเอามา แล้วก็ ผังรายงานเรียกว่า report เอฟ อาร์ report อันนี้เป็นชื่อ report หนึ่ง การออกแบบอ่าแล้วก็คลิกขวา ที่ control ครับ นี้เลือกไปที่ design report ก็จะขึ้นหน้า report กำหนดอะไรบ้างอ่าทุก report ก็ต้องมี head เนาะ แล้วก็ insert band insert band head เข้าไป เลือกชนิดเป็น page header ที่กำหนด แล้วก็ขยายให้ทั้งหมดเป็น head ก็ใส่ label ชื่อมันซะหน่อย ก็ insert rectangle เข้ามา เป็น ชื่อ ข้อมูลสมาชิก รายงานได้เลย รายงาน ข้อมูลสมาชิก โอเค น้ำตากลางซะหน่อย กดตรงกลางฟอนต์ใหญ่ๆ นี่ ข้อมูลสมาชิกประกอบด้วย field อะไรบ้าง จำไม่ได้ แล้วก็ไปดูในแล้วก็ได้ย่อลง อันนี้ย่อลงมา ไปดูใน ที่ล่าง ศูนย์ โอ้มาดูสิ ข้อมูลตาราง member มีอะไรบ้าง เอาสองอย่างหนึ่งสองสาม Member ไอ ดี Member Name Member Group และสามอย่าง กดไลค์ขึ้นมา เปิดอ่า ก็จะมีสร้างนี่ ที่อ่าลำดับที่ สร้างลำดับ กดโอเค ยกเลิกไป ปิด รหัส ชื่อ ชื่อ นี่เป็นการตั้งหัว หัวรายงาน ชื่อสกุล ยาวหน่อยนิดนึง แล้วก็กลุ่มงาน โอเคเสร็จ ตรงนี้เป็น head ซึ่งตรงนี้มันจะไม่มีการพิมพ์ซ้ำ ใส่โลโก้หรือเปล่าอ่า insert picture ซะหน่อย เปิดโลโก้มาสักตัวไอ เอารูปอะไรดีอ่า เดี๋ยวมารูป ไม่ ไปถึงหนึ่ง พอละ ต่อมา ส่วนล่าง ถ้าจะใส่ ก็เลือกเป็น page footer ส่วนล่าง กำหนดชื่อชื่อข้อความซะหน่อย โอ้ย แล้วกัน งาน เสร็จ มีเส้นไหมเอาเส้นมาใส่ขีดเส้นปืด นี่ได้ ด้านหัวก็ใส่บ้างอ่าเยอะ ปืดเสร็จ ต่อไปก็ กำหนดตัวที่แสดงข้อมูลของเราก็เลือกมาที่ to แล้วก็ to อีกทีแล้วก็ insert db field มันมีแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นมาทันทีเลย ก็เลือกมาที่ member ไอ ดี include band แล้วกด โอเคนี่ ก็ดึงมันลงมาอันนี้เป็น master data หมายความว่า ข้อมูลที่จะแสดงซ้ำ กำหนดให้มันตรงกันสักหน่อย ยาวมากเดี๋ยวย่อมา อืม Master Data หรือ Master Data ของแต่ละบรรทัดลง ที่ใส่เป็นบรรทัด แล้วก็มาที่ insert regular rectangle เสร็จแล้วเราก็เลือกมาที่ ตัวแปร variable เลือกเป็น line ปึ๊บกดโอเค ต่อมา ก็กำหนดชื่อก็มาที่ to to t แล้วก็ insert db field เป็น member name อ่า member name เป็นตรงนี้ อันนี้เราไม่ต้องอ เลือก include band ก็ได้นะครับ เพราะว่าการ include band ก็คือการสร้าง master นะครับช่อง master ด้านหลังตรงนี้ master data เป็นตัวกำหนดว่า มีการดึงข้อมูลนี้หลายรอบส่วน header ก็คือส่วนหัวนะครับ ถ้าไม่ กำหนด header ลงมายาวๆ master data จะขึ้นไปอยู่ส่วนบน อ่าแล้วข้อมูลตัวสุดท้ายอ่า to แล้วก็ member group อ่า ก็ย่อมันลงสักก่อน เลื่อนมันลงมา โอเค เสร็จ อยู่ตรงกลางนี่กลางด้วยอ่าขยับ อ่า โอเค ชื่อ ชื่ออะไรดี ใน to อ่าสร้างโฟลเดอร์ใหม่มาเก็บ ชื่อว่า report example R E P R R E X A M P example นี้ ไฟล์ report ของเราที่จะใช้ในการโหลด ใช้ชื่อว่าเอ่อ R P T member โอเคคือเสร็จ ดูตัวอย่างดูตัวอย่างกดตรงรูปลูกตา นี่พอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นด้านล่าง อันนี้สั้นไปหน่อยนึง ขยายได้ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของคำสั่งในการโชว์ฟอร์ม มีอะไรบ้าง จำไม่ได้ เข้าไปดูก่อนอืม คำสั่งในการสร้างรายงานอะไร อืม จำไม่ได้ลืมดูคำสั่ง ประมาณนี้ โอเค เราเขียนชื่อของเราเหมือนเขา R report หนึ่ง dot load from file ของเราชื่อว่า rpt rpt member ก็ show fr report report dot show คือ ใส่เป็น ใส่ไฟล์เมื่อกี้ เซฟ ที่ เขาด้วยอ่าลองดู จุดจุดจุด ครับ โอเคอ่าลองกดปึ๊บมาไหมอ่ามาแล้ว ใช่ไหมสั่งปริ้นได้ครับสั่งปริ้นได้ สั่งปริ้นได้เช็คได้เช็ค report ได้ f rp report file เสร็จ แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ